ทำท่าหมุน ท่อไขมัน ก็หมุน
เข้านี่เลย
ไหลแล้ว ไปแล้ว
ฮะ
พรุ่งนี้รอแต่น้ำร้อนยิงอย่างเดียวเลย
ฮะ
ใช่
นี่ประกอบเลยก็ได้
เดี๋ยวก็เอาโซ่ออกก่อนแล้วก็ประกอบแล้วก็
อ่าโน่น
ถ้ามันไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำร้อนลง
ก็ไล่ ได้ ลองผมอยากรู้ว่าถ้าประกอบเสร็จปุ๊บแล้วมันจะอืดขึ้นไหมมันจะตันนี่นะ
ใช่ ผมว่าไม่นะเมื่อกี้นี่อย่างกับไอ้นี่เลยนะ
เออน้ำไหลเบาแล้วแสดงว่ามันออกไปทางนี้
มันออกไปนู่นแล้วไง ว่าน้ำมันร้อนมาถึงนี่แล้วเมื่อกี้นั้นไล่ดู
แสดงว่ามันตันตรงนี้
ตันช่วงกระบอกใหญ่
ไอ้ช่วง
ไม่ใช่
ท่อนอนอ่ะ
ช่วงท่อนอนตรงห้องเบเกอรี่
นั่นแหละ
เพราะว่ามันเย็นตั้งแต่ช่วงนั้นไปเลย ตรงนั้นมันร้อนหมดใช่ไหมล่ะ
ผมว่าน่าจะตันตรงนี้แหละ
เออ
แล้วก็ไล่ตามจุดเลย ก็ไล่ตัวที่จุดเลยข้างหลังเลย
อันไหน
ไอ้ข้างหลังท่อร้อนเบเกอรี่ไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อข้างบนใช่ไหม ข้างบนไหนว่าจะให้ทำกลางคืน
กลางวันก็ได้บ่าย 2บ่าย 3เราก็อยู่ตอนนี้ก็ได้
ไอ้เดี๋ยวโซ่เล็กไปแย่เพราะว่าโซ่ใหญ่แย่ไม่ได้ เป็นไร
ว่าทำกลางวันนี้ก็ได้
แล้วพรุ่งนี้ค่อยน้ำร้อนยิงทีเดียว
ไอ้ที่ว่ากลางคืนเนี่ยแหละผมว่าจะทำตรงนี้
ตอนนี้มันมีกี่เส้นแล้วท่อ
นะ วันนี้อ่ะเส้นเมนเส้นเดียวลงไปบ่อ
เส้นนี้ใช่ไหม
ไอ้ที่ท่อซอยข้างในอ่ะมันมีหลายเส้นอยู่
ได้ ไอ้ชัดนี่แหละ ต้องใช้คู่มือถึงจะเอาอยู่เพราะว่ามีปัญหา
ใช่ ถ้าไม่ถอดนี่นะ หลังเลยข้างหน้าเนี่ย ไปหมดเลย
เริ่มเย็นเลยนะ
ใหญ่โคตร
เย็นเลยนะ
เนี่ยนะ
แต่ได้ตัวม้วนเดียวนะ เพิ่มม้วน
แสงเดียวเลย ไม่เลยแม่เลย ได้ วิ่งเลย ไม่เอาเสียงลงเลยแต่ข้าวเลย แต่น้ำเลย ข้างบนไหนทำได้ไหม เศษข้าวเศษอะไรลงเลยมองเลยเนี่ย เนี่ยมีแต่เศษไอ้เนี่ยเศษข้าวเศษอะไรข้าว